นี่อันนี้เกี่ยวนะเอ้า
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่เห็นจะเก่งเลย
ไอ้มัน นี่เกี่ยวเลยเกี่ยวเลยน้องอ๋อเอาไงเอาไม่ผมไม่เอาหน้าแบงค์ถูเอาอ๋อน้อง
อ๋อ หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุด
โอเคได้ดีวะ
ไปกันดีกว่า
ใช่
Baba Booey.
เฮ้ยป๋าผมสิเพลง ต้องปาผมตรงนั้นเออ ต้องผมเหยียบเปิดประตูให้ไง
เชี่ย
ไอ้
อ้าว
ไอ้ที่ เกือบแล้ว
เออ
ที่ยังไม่ตูดเด้งออกเจอเลย สีม่วงใช่ไหม
ใช่แล้ว เฮ้ยดูการเดินของโมอายดิ สีม่วงนะ สีเขียว ไปเลย
วะ
ใช่ใช่
เฮ้ยกดนะ
ไปเลยอย่าพลาดนะ
เฮ้ยกลางมันกลางปลากระโดดเด้อเฮ้ยอันนี้น่าจะต้องไปเหยียบทั้งคู่เลย ปึ๊บ ปึ๊บ
นี่ เหยียบ
เฮ้ย20 วิ เฮ้ย
ไปเลย
ออกไปเลย
โยน
ไปแล้วแล้วก็ ไปเลย สุดเฮ้ยไอ้จีนี่เฮ้ย อ๋อมันปลาตรงเป้าหรือแบงค์ล็อกดีๆนะ
ความแม่นของผมไง ไปเลย
ถ้ามันเลยนะแบงค์นะ
อ๋อ
ก็ตกเลย เอ้าแบงค์กดอุ้มผมกดอุ้มแบงค์อีกแล้ว
อ๋อ ไปกดทำไม
ไอ้เจนี่ ปลาตรง
ลุกมาใจเองเอ้า
ๆเพราะมันเรื่องมันเด็ดอะ
เฮ้ย
ต้องอย่างต้องอยู่ไกลไหน
ไม่ชนะไม่ชนะ
โดด แล้วก็ขึ้นมา หรือว่าอยู่ เอ๊ะโดดไม่ใช่เหรอเฮ้ยอ๋อรู้แล้วไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้น้อง
แบงค์นักแข่งแบงค์นักแข่งเกมเหรอ
หยอก บอกเลยไม่มีพลาด อันนี้ผมเดินได้ปะสีฟ้าเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเดินสีแดงว่ะ
เออผมเดินสีแดง
แบงค์เห็นสีฟ้าไหม
ผมสีแดง
ใช่ ใช่หัวสีฟ้า
เนาะ
อุ้ยแบงค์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 มาเก็บผมเก็บผม ผมเดินไปไม่ได้เมื่อกี้ผมเออได้ เฮ้ย อันนี้ต้องแบงค์หรือเปล่าไม่ดิ ไม่ใช่ว่าผมต้องปาแบงค์เข้าเป้าเลยหรือไงวะ ใช่ปะผมต้องเข้าปาเข้าเป้า
เออผมคิดว่าต้องปาผมเข้าเปล่า
เอาแล้วผมแล้วถ้าไม่เข้าอ่ะไม่เราไม่เริ่มกันใหม่เหรอเอ้า
มันเป็นปุ่ม teleport อยู่
อ๋อ นี่ไง
อ๋อผมรู้แล้วไอ้เมื่อกี้ที่เดียวปลาผมโดนแล้วมันไม่ได้อะคือมันต้องเป็นสีฟ้าไงอันนี้สีแดงไงโอ้โห
เอ้ย อ๋อ เออเทคนิคใหม่ เฮ้ยถ้าตกผมยิดเลยนะ
ร่วงนะ
ไอ้เชนี่ เฮ้ย
เออสีแดงนะ
เป็นบันไดสีฟ้าไม่มันเป็นบันไดสีฟ้าไง
เออใช่เหรออ๋อใช่
เห็นไหม
สีม่วง
แล้วก็หยิบสีม่วงอ่ะ
สีชมพูอ่ะ สีเขียว
นี่ปะอ่ะ
ใช่ใช่ สีชมพู
ไม่ดีสีม่วงอ่ะ
เออสีน้ำเงินป่ะอันเนี้ยม่วง
ม่วงม่วงผมเห็นอยู่ ต่อไปก็สีเขียว
แล้วก็กดปุ่มไง เฮ้ย
ไป ไปรีบไปเลย
ห้าว
4 วิ 3 วิ 2 วิ
ทัน
1 วิโอเคทันแล้วแบงก์ก็ต้องกดว้าวผมปะ
ใช่ใช่
เฮ้ยการร่วมมือของบรรดัดเหรอ ไอ้แบงค์เฮ้ยอ๋อเออนี่โยนโยนดิ
โย
โยนเลยนี่ไง เออ
เฮ้ย
สีแดงไม่เห็น
กิ่งไม้ปักพื้นเหรอ
แบงค์ไม่เห็นเป็นสีแดงไม่เห็นใช่ปะ
เห็นมันเห็นเป็นเส้นๆอะ เฮ้ย
เฮ้ย อ๋อมันไอเนี่ยมันเหยียบแล้วหาย อ่ะ
เอามันวาร์ปได้
โยนทิ้งเลย พวกผม
เทคนิค ของผมเอง เซียนแบงค์
ไอ้ เฮ้ย หรือมันไม่ได้ให้เรากดหรือว่ามันให้เรากดคนเดียววะเพราะว่าถ้ามันมีปุ่ม warp ผมคือคนเดียวได้ดิใช่ปะ
ใช่ใช่ไปคนเดียวได้
ถ้าผมว่ากดมัน warp ก็ได้คือคนเดียว warp ผมไม่ต้องกด แต่แบงค์แม่งกระโดดยาวเลย
เหนื่อย แล้วผมชั้นนำไง
ผมก็กด warp
ไอ้ชื่อนี่มันยากนะตรงเนี้ย
ไม่ยากเลยผมว่าง่ายดีอ๋อ
ยาก
อ่ะไม่เปิด ขอมุมมือนะแบงค์ผมไม่มีทางเคลื่อนไง
เฮ้ย มีบอส มันถือไม้ขี้มูกอะ แล้วเราจะผ่านยังไง
ที่ว่าผมไม่ดี
ไม่มีที่วาร์ป
เฮ้ย หรือแบงค์ต้องอุ้มผมนะ อ่ะอุ้มผมดิ
ฮึบฮึบ ฮึบฮึบไอ้น้อง
ไอ้แบงค์ไอ้น้องเลย
ไปเลย
เฮ้ยเอ้ยแบงค์ต้องโยนผมไง นี่ไงผ่าแล้วแล้วแบงค์ก็ลาก่อนตาย
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้
ไอ้แบงค์ลา
รอดแล้วรอดแล้ว
ก่อนแล้วเออ
เราเล่นด่านนั้นละด่านขวาด่านขวาด่านขวา เฮ้ยนั่นเดวเหรอ
นี่เหรอ บอสเหรอเฮ้ย บอสดัดเหรอ
เฮ้ย ก็ตีหัวเร็วเลยงับหัวเลย
เฮ้ย เฮ้ยอย่านะ ผมเจ็บ เฮ้ยดูล่างดิแหลมคมมาก
ไหน
ทางนั้นถูกแล้ว โอ้ยเอาหัวจิ้มเลยแบงค์เร็ว สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
อุ้ย
เฮ้ย เกือบผ่านครึ่งแล้ว ไอ้ชื่อนี่ เฮ้ยไม่ไปไหนกันอันนี้ไม่น่าเกี่ยว เออ
เอ้ย
เอ้ยมาไม่ได้มั้ง
อ๋อ ผมต้องโยนเดวนะผมว่าเดวสีแดง
เออ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบ หลบเลยหลบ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 เลย
แยงหัวไอ้ แยงหัวเลย จิ้ม สุดยอดอะ
ไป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 
พี่แบงค์มัน อ๋อไม่อ๋อไม่มันไม่ล็อกผมมันล็อกแต่แบงค์ไง
พาผมไปเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นผมจะตีตูด เนาะไม่มีพลาด
เอาพลาดแล้วหนึ่ง
ไม่พลาดไม่พลาดเรียกว่าเทคนิค เอ้า
เอาทิ้งไป รีบรีบรีบกดรีบกดไอ้แบงค์รีบกดรีบกดไอ้ เฮ้ยเกมของมือ แม่งโดนแล้วเขานี่เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
นะ
เลงให้ถูกไอ้แบงค์เฮ้ยเกือบแล้วไอ้นี่เกือบแล้ว
เฮ้ย เกือบเก้อเลยอ่ะ เฮ้ยห้ามหล่นนะ ไม่งั้นไม่ขำ
เฮ้ย ไม่ขำมือ ขำ เฮ้ยแย่แล้วตรงนี้ไม่ขำ
แรกๆขำหลังๆ
นี่ไง เฮ้ยไม่ใช่ผมมือนี่กดวาร์ปเลย
สยองขวัญเลยไงเมื่อกี้ หน้าไถเหรอผมเจ็บนะแบบเนี้ย
เอ้ย อ๋อไอ้ห้องนี้มันไว้เพื่อไม่ให้เพื่อนตกนี่หว่า
ใช่ใช่
ผมไม่คิดว่าเป็นห้องฆ่ากันตลอด ไอ้ยานะ
ชิปล็อกหรือเปล่าชิปล็อก เฮ้ย
ไม่ไม่
จับดีๆ
ไม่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 
ขาผมยาวอยู่ขาผมยาวอยู่ขาผมยาวอยู่
พวกผม เป็นขาวม้วนสั้นเลยอ่ะอันนี้ไว้อันไหนวะ อ๋อไม่อันนี้ต้องปาไปตรงนี้
เอ้ย
ไม่ไม่จริง
ผมหล่นลาวา
ไม่จริงนะ แม่งแย่ละ ไอ้ทางนี้นี่ เฮ้ยใจเย็นความใจเย็นทำให้เราชนะ น่าจะแพ้
ไม่เห็นจะชนะเลย
ไม่ไม่ไม่ผมใจร้อนไปไงเมื่อกี้
ขี้โม้มากเลย
และขาผมโคตรสั้นผมขาผมสั้นผมเล่งไม่ถูกไอ้ยี่นี่
เฮ้ยใจเย็นนะ พลังธาตุก๋วยเตี๋ยวจะได้ซึมซับไง เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มันต้องแย่แล้วโอปอไม่ได้กาย
เฮ้ย การกระโดดสู้ไม่เตี๋ยวไง ขาผมยาวอยู่ไม่ต้องไปกลัว
เป็นบะหมี่แบงค์ นี่
อย่าให้ผมเด้งลงไปเอาง่ายๆ
จะโยนยังไงอ่ะ โยนทางนี้เหรอ
นี่แหละ เฮ้ย
เฮ้ยอุ้มผมซะ อย่างนี้ป่ะทางให้ผมกระโดด
เฮ้ย เฮ้ย ถ้าผมโดดเลยอะตรงเนี้ย
ต้องอุ้ม
มุมเนี้ย
ต้องอุ้มนะเอ้ยโดดดิ
มุมของผม เฮ้ย
เฮ้ย
แย่ละ
เป็นเก่าเกมเหรอเป็นเก่าเกมเหรอ
จุดอ่อน
เฮ้ยแย่แล้วเส้นก๋วยเตี๋ยวเออ ปลาออกไปก็ได้นะ เพื่อความอยู่รอดไง
มันมีที่วาร์ป
เอ้ยอย่าระวังนะ มันไม่มีหรอกแต่ก็ระวังนะ
แต่มันปาได้นะ
ก็ปลาลองปลาดูก่อนไปเดี๋ยวไว้ผมไปหาที่วาร์ปก่อน โอ้ไม่ได้ไม่มีแบงค์ต้องมาอย่างเดียว
ฮึบ
แย่แล้ว ทอดกล้วยแบงค์
โยนเลย
อ๋อถ้ายิงกำแพงก็ได้อยู่เอ้ยแบงค์ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
การกระโดดของพลังธาตุ เฮ้ย
ไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์ใจร่มๆนะ ใจร่มๆเอาไว้
ด่านนี้ไม่มีธรรมชาติ
แบงค์ทำได้
ฮึบ ฮึบ
เออโอ้โอ้โอ้ตั้งสติแบงค์ตั้งสติแบงค์โอ้ยตั้งสติ